ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สาวนกจะพาทุกคน
ได้แล้วเนาะอยู่นี่เนาะ
อ่า ไปเบิ่งบ่าวคูณทุกคนเอ้ย
มีกุ้งกลางมีแต่เมื่อเมเทเนาะ
พอดีบ่าวคูณเพิ่นออกมามื้อวานนี้
เว้น
อ่า
มีมีนึง
ไปถามบ่าวคูณว่า อ่า
ประมาณคน
ถามข่าวถามข่าวหาสาวติ๊กกับลูกชายบุญรอดเนาะว่าเขาสิอยู่ไสหั้นน่ะถามหาหมู่ๆถามหาพวกที่อยู่ในป่า
บ้าอีโห
นี
อะไรอ่ะอีโห
่ นี่พอดีทางอ่าพ่อเพิ่นก็มาลิ้นนำเนาะพอดีเพิ่นอันเอาเบียร์มาตอนแด้แห่งของมักแล้วเนาะของมักของบ่าวคูณเนาะพอดีลูกป้ามาพอดีอันมามาฮอดมื้อวานนี้นี่
เออ
เมื่อวานนี่แหละ
เออมามื้อวานนี้
อืม
เออแล้วอันผู้ใดได้มานำนะ
คนที่เดิกบ่มาแหละ
คนสิเด้อก็บ่มา
อืม
เอ้าเขาอยู่ไสน่ะ
อ้าวเขาอยู่ห้วยอันห้วยน้ำพื้นดิ
เขาอยู่ห้วยน้ำพื้น
อือ
เออแล้วอันไอ้คูณไปหันไอ้คูณไปอยู่ห้วยได้น่ะ
เขาก็อยู่ภูหวดหั่นดิ
อ้าวไอ้ไอ้คูณอยู่ภูฮวด
อือ
อยู่นำผู้ใด
เขาอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวแล้วอันนั้นเด้น่ะอันอีนูนบ่เห็นนี่
อีนู่นก็ไปอยู่พ่อแม่หั่น
พ่อแม่อยู่ห้วยน้ำพื้น
อืม
อีส่งอีติ๊กอีบุญรอดเด้
อีบุญรอดก็อยู่นำแม่หั่นนี่
เออแล้วเขาบอกมาเหรอนี่
เขาบ่ออกนะ
บอกมานี่
เอออยู่
เขาออก
อัน
ผู้หวดให้มันมอแท้อยู่ผู้หวดเขาอยู่น้ำพื้นแต่ไกล
ว่าผู้ผู้ฮวดกับอันห้วยน้ำพื้นอันใดไกลกว่ากัน
ไกล
ใกล้คือกัน
เออไกลพูนห้วยน้ำพื้นก็
เอ อ แล้วอันไอ้ไอ้คูณออกมาหยังน่ะมีอันได้ซีนแล้วเอามาขายบ่ได้หยัง
บ่ได้หยังมันบ่ถึก
เออเออแล้วตังออกมาซื่อๆออกมาเอาเขา
อ้าวก็ตอกมามาเฮือนโล
หนอ
อือ
มาเฮือนจักหน่อยเขาลักเฮือนไปสิเฮ็ดจั่งใดหนอเอออันนี่มืออีกตึมจากมือว่าเจ็ดแปดมือบุญละเด้
บุญ
เอออันไอ้คุณบ่กลับคืนเขาไปป่าติ
บ่
เออ
ไปแล้ว
บ่ไปละอยู่ฮีอันเนาะอยู่ฮีจักหน่อยบุญหากินนำกัน
เป็นการไปลิ้นนำกันนี่
เออ เออเฮาเปิดตู้เยอะๆอยู่หั่นเนาะเฮาเปิดตู้เยอะๆฟังเพลงแด่ฮ้องเพลงแด่เนาะ
ร้องเพลงเด้
โธ่บ่าวเฟืองคั่วกินปิ้งซี้นพอดีซื้อซี้นควายมาเนาะบ่าวเฟืองกำลังปิ้งไอ้คุณกินข้าวเช้าละ
บ่ได้กินเหือ
บ่ได้กินเทื่อเออพอดีกินปิ้งซี้นนำกันเนาะ
กินนำกัน
อ่าพอดีมาก็พอดีมาได้กินเบียร์เนาะ
<laughs> กิน
แห่งของมัก
เอาเงินให้เราไปซื้อ
อืม
เพิ่นว่าอยากเบี้ยไอ้เปื้องอยากเบี้ย
เอออันเบี้ยอันนี้อันจะเอาให้อันไอ้เฟืองไปซื้อ
ให้ไอ้คุณไปซื้อ
เออ
เพิ่นว่าอยากเบี้ยแต่เมื่อคืนนี้มันมาดึกแล้ว
เออเออ
เราเอาเงินให้มันไปซื้อ
มามาฮอดแล้วเพิ่นยากแล้วไอ้เฟืองเอาเงินให้
แม่น
เออ
เฮาบ่มีซ้ำมันว่ายากเลย เอากำลังใจ
เออ ยามันเถอะเนาะ กินแล้วห้ามหนีไปป่าได้
บ่ไปมันว่าจะไปไปลิ้นบุญนะแว่นน้ำเต้าเนาะ
ไป
เออพอดี
เงินกันนี้
แล้วอันจุดนั้นเขาอันเขาบ่ออกมามื้อใดเขาสิออกมา
แต่บ่ฮู้เขา
บ่ฮู้ เออ
ว่าสิออกก็บ่ออกก็ว่าบ่ออกก็บ่ไปว่า
อืม
สิออกไปบันค่ำ
เอาเขาสิออกไปวังค่ำพู้น
แล้วเฮาอยู่บ่
เขาอัน
อยู่ห้วยอันภูพดก็
เขาเขาอยู่หุ่นเขาก็ได้ซีนแน่ ได้ซีนบ่
จักบ่ฮู้บ่มีอันบ่ได้โทรกัน
บ่ฮู้ แล้วอยู่อันอยู่ในหุ่นมีข้าวกินบ่
อะก็ ก็บ่มีเขาเขาคนติมัน
เออบ่มีข้าวแล้วเดี๋ยวนี้ให้กินแต่มัน
กินติมัน
แล้วอีบุญรอดบ่ให้นี่
ก็ก็บ่ให้
บ่ให้
เป็นปะ
อีบุญรอดเว้าแล้วบ่
เว้าแล้วปะตู้แล้ว
เออปะตูแล้ว
อืม
แล้วอีบุญรอดเว้ามันเว้าซะได้เด้
เว้าก็ เขาก็บ่กินกินติมันว่าซี่
เอออีบุญรอดน่ะ
อือ
เขาก็บ่ได้กินได้กินแต่มันว่าติ
อือ
เออต้นสาดเนาะ
เขาบอกหั่นน่ะ บอกอันบุญรอดหั่นว่าอันอยากกินข้าวก็ไปหาไอ้นกหั่น
เออ
แล้วก็เอาข้าวหั่นไปกินว่าโอ๊ยบ่ไปว่าซี่
เออ
ก็อยู่หั่น
มันมันเอิ้นแม่แล้วบ่
เป็นคือบักไอ้ยงตี้ลูกชายเฮา
ก็เอิ้นแม่ก็
เนาะ
อืมลูกชายเฮาสูงแล้ว
เป็นอยากอยู่แต่ป่าคือกันละติ
เยอะ
ว่าบอกแม่แม่ก็ว่า บ่ได้ไปอยู่แหละอยู่ที่ป่าอย่างเย็นว่าซี่ก็เย็นคือกันร้อนก็ร้อนก็อาบน้ำเนาะ
อือ อยู่อยู่ที่บ่ได้หนาวเด้ มีผ้าห่มอันแน่ฝนตกพากันเฮ็ดซะได้อยู่อยู่หุ่นน่ะ
เขาอันมุงมาข้อ
มุงมะขอบ่เปียกนี่
บ่เปียก
หนาวบ่หนาวหลายบ่
ก็หนาวเขาจุดเป็นอันไฟก้อนใหญ่
เออ
ดังใหญ่
ไฟก่อน
แล้วก็นอนนี่ก็จุดนั้น
เขาอันเขาอีติ๊กเขาอัน
อีติ๊กหันคือกัน แล้วก็ดังไฟหัน
บ่ เออ
แล้วก็นอน
แล้วอันอี
เทิงหัน
อีบุญรอดก็มีเครื่องยาวนุ่งเนี่ย
บ่มี
มี เออสติ๊กเอาไปเด้เนาะ
เอาไป จักหน่อยบัดนึงเขาก็มาละเขาบ่อยู่ดนเนาะ
เออจังนั้นก็มาแหล้วเนาะบ่มีเขาแล้วเนาะ
ก็มีอันมีใส่ฮัดแด่
เออ ມີໃສ່ຮັດ
อืมว่าใช้หัดอยู่อันอยู่เฮือนก็
ເອີ
มันลืมใส่ฮัดลืมใส่แอว
ນີ້ ນີ້ມາເບິ່ງອັນໂທລະທັດຕິ
อืม
ອື
โทรทัศน์มันใส่ฮัด
อืม
โทรทัศน์
นี่มันเว่าเมื่อกี้นานาสิบพัน <laughs> นาสิบพันเลยนาสิบพันนาสิบพัน
ເອີ
เลยไปเที่ยวอันเที่ยวจีน
ຈິໄປທ່ຽວຈີນ
อืม
ໂອ້
เที่ยวจีนแล้วก็มีให้เครื่องก็เขาก็ปีเขาซื้อกิน
เดี๋ยวกินอึดแน่อยู่ซะก็เห็นแล้วกิน
ເອີ ມີ ມີບ່ອນ ເຂົາຂາຍເຄື່ອງນຳ
อืม
ອ້າຍຄູນມີເງິນແນ່
บ่มีเงิน
ເອີ ເຮຍ ອັນລົດຖີບໄປໃສແລ້ວ
นี่อยู่ลุมนี่
ຢູ່ຫັ້ນ
ก็เห็น
ໄດ້ຍິນຂ່າວເຂົາມາເວົ້າວ່າອັນອ້າຍຄູນມາຊອກຫາລົດຖີບ
เอาบ่ซอกละ
ບໍ່ໄດ້ຊອກ
อือ
ເຂົາວ່າອ້າຍຄູນເອົາລົດຖີບໄປໄວ້ພຸ້ນແລ້ວ ມາຊອກຫາ ເປຊີນມາຊອກຫາລົດຖີບຊິແມ່ນບໍ່
บ่แม่นเขาตัวชื่อ
ໄອ້ ອັນ ເອີຍນົກສ່ອງໄປຊະນີແລ້ວໄປເຫັນອ້າຍຄູນເປເອົາຊີ້ນມາຂາຍຢູ່ບ້ານຫັ້ນ
บ่แม่น
ແມ່ນ
จะลืม
ບໍ່ໄດ້ລືມ
บาเอกโอมาก่อน
ອືມ
เขาได้ชิ้นอยู่อันห้วยนำอันห้วยคลื่นหัน
ມາ ມາແລ້ວມາເອົາອັນນັ້ນຫັ້ນເນາະ ມາເອົາອັນ ເຂົາຢູ່ບ້ານລຸ່ມຫັ້ນໄປກໍເຫັນເຂົາບໍ່
บ่บ่เห็น
ເຂົາບຸນໄທເດ້
คนไทยเขาออกไปก่อนอีนู่นเขาก็ออกไปก่อน
ແລ້ວອັນອີມຸກເດ້
อีมุเขาไปก่อนดิไปต้นไก่หั่น
ເຮຍ ເຮຍ ໄດ້ຍິນເຂົາວ່າອັນອີຕິກໄປປ່າແລ້ວໄປຢູ່ນຳອີວາດນີ້
บ่
ບໍ່ໄດ້ຢູ່ນຳກັນ
อืม
ອ້າວ ຫາກໄດ້ຍິນເຂົາວ່າອີຕິກໄປແລ້ວໄປຢູ່ນຳອີວາດຫັ້ນຊິ
เขาอยู่อีวาดก็ฮักเฮ็ดอันมอนหาเชียว
ลูกก็เคย
ເອີ
อยู่อยู่นำพวกก็เคย อืม
เขาเฮ็ดละบอนก็
ເອີ ເຮັດຄົນລະບ່ອນເນາະ
ไปอยู่พุ่นไปอยู่นี่
ละบอนเนี่ย
ເຮົາວ່າຢູ່ຢູ່ໝໍ້ກັນຄືຈັ່ງເຮືອນເຮົາເຮືອນແມ່ເຮົາມີຫັ້ນເນາະ
อืม
ອື
เออเขาเฮ็ดละบอนบ่แม่นหม้อกันเด้อยู่ใกล้อยู่นี่
ເຮຍ ເອີ ຢູ່ໃກ້ກັນ
ซ้ำนี้ซ้ำอันจีนโอ้
ອື
ปักไกลๆอยู่เนี่ย
ແລ້ວ ຢູ່ ຢູ່ໃກ້ກັນບໍ່ຢ້ານນີ້
จากนำเข้าหันประวัติเอ้ย
ເອີ ຢ້ານໂອ້
เขาว่าอยู่หม้อบ่ให้ว่าบ่แม่นเมียบ่แม่นผัวว่าสิเขาบอกนี่
ອື
อยู่ไกล
ອື อืมหนาวซะนี่แฮบ่มีผ้าห่มบ่มีหยังเลยนี่
เอาบ่เขานอนลาแหละบ่มีผ้าห่ม
ไอ้
ผ้าห่มก็ไว้เฮือนดู
เออไอ้คุณหนาวหลายบ่
ก็หนาว
มาแล้วอันพากันกวาดเฮือนหันปัดเฮือนหันให้มันเกลี้ยงให้มันงามดีๆอีกตึมเบิ่งอีกตึมสองมื้อสามมื้อจิมีคนมาเที่ยวลิ้นนำ
มาเที่ยว
เออจิมีคนมาเที่ยวลิ้นนำแล้วก็เฮาก็ปัดกวาดเมียนเฮือนเฮาหั้นมันเกลี้ยงมันงามจักหน่อยก็บุญบุญเฮาก็อันคันไอ้คุณจิไปลิ้นบุญอยู่บ้านนาแวนนำก็ไปไปมาแล้วเฮาก็มาลิ้นบุญอยู่บ้านเฮาต่อ
มันตอนนี้
เออ เฮาอันเฮาไปขุดเอาเฮือกเอามันอยู่ลุ่มอันบนไอ้น้ำกับอันเอ้ยนกปุกอยู่ลุ่มหั้นเฮาเอามาหมกกินอยู่นี่กินเฮือกกินอ้อยกินกล้วยนำกันเนาะแล้วก็มื้ออื่นลุกตื่นมื้ออื่นมาตอนเช้าแล้วก็จังกินเบียร์เนาะ
กินกัน กินเบียร์
เอออย่าฟ้าวหนีไปป่าเด้อ
วันนี้
อืมมื้อนี้ก็จักหน่อยไอ้น้ำก็มาฮอดแหละไอ้น้ำเอารถไปอันนั่นหาไอ้เฟือง
อืมเพื่อ
ไปหาไอ้เฟืองเออเออเอาจังซั่นแหละเด้อ
โดย
เอ้ยนกจิไปเบิ่งเฮ็ดเวียกก่อนไอ้คุณก็หากินข้าวหั่นเด้อ
อืมกินข้าว
เออ
ไอ้นุกบ่ได้กินนำกันนั่น
อะ เอ้าไอ้นกอันอันนั้นจำแจ่วแล้วอิ่ม
เออจับเจียว
ฮะดิอันแม่เฮาไปเอาอันผักอยู่สวนผักปลูกธรรมชาติ
ช่วย ไอ้หันน่ะเบิ่งเงินเงินอยู่อันอาหันน่ะน้องเก็บเอามามันมัน
นึ่งกับแจ่วแซ่บดิ เอ้าจังซั่นแหละเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สาวนกกับบ่าวคูณขอกล่าวคำว่าสบายดี
มันสบายดี
สบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค